นี่คือเราอยู่ใต้แม่น้ำยัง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 
เรากำลังจะไปขึ้นรถไฟลอดใต้แม่น้ำนะครับ ผ่านอุโมงค์เลเซอร์นะครับ
อันนี้เราลงใต้น้ำพวกลงใต้แม่น้ำห้าสิบเมตรนะครับ
แม่น้ำถล่มมาใส่เราคืออะไร
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเว้นเว้นเว้นนิดนึงเดี๋ยว โอเคโอเคโอเค โอเค โอเค อ่านี่ที่จับนะครับราวนี่ครับ โอ้เป็นบันไดเลื่อนที่ยาวพอสมควรเลยครับที่ลงไปใต้ดิน ตอนนี้กำลังจะถึงนะครับ อ่าเก้าครับเก้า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 ครับเก้า อันนี้ก็เริ่มมีแสงสีแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็นรถไฟที่ เราจะขึ้นนะครับ ลอดอุโมงค์เลเซอร์ ใช้เวลา สี่ถึงห้า นาทีนะครับ ขึ้นได้คันละกี่คนอ่ะ
ประมาณ สิบถึงสิบห้า คนครับ
หนึ่งห้าคน
หรือว่าเอาไว้เอาไว้
คือเป็น
แล้วข้างในมัน
ที่ขวา
อยู่ในอุโมงค์แต่ที่เรานั่งคล้ายๆกับกระเช้าแต่ว่าอยู่ได้ประมาณสิบห้าคนเหมือนรถไฟแหละ นี่อะไร
เดิน เก้าเออ
ข้างหน้ามีเก้าอี้นั่งครับ
อันโด
มานั่งตรงนี้ก็ได้
ที่นั่ง
มีที่เดียว ให้เขาจะให้ยืนชมวิว ให้ยืนชมวิว
เรารอถ่ายข้างหลังกันดีกว่า
ได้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 
อันนี้อยู่ใต้แม่น้ำให้ยืนชมให้ยืนครับ
เฮ้ยสูงไม่ปิดเลย
บรรยากาศในกระเช้า
เดี๋ยวฟังนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเราอยู่ใต้แม่น้ำมันจะมีฟังเสียง
อ๋อ
ฟังเสียง
เออ
Shining stars.
อันเนี้ยอยู่ในอุโมงค์สวยๆอยู่ในใต้แม่น้ำ
กบนั่งไหม นี่
เขา
พูดว่าอะไรอ่ะอาปิง
อ่ะ
เขาพูดว่าอะไร
แนวนอนเลยก็ได้
บอกว่าความสวยงามเป๊ะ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 
ถอยถอยอีกหน่อยพี่
เลเซอร์เสียงเลเซอร์ครับ
โอเคไหม เห็นว่าโอเคไหม
อยู่ข้างล่างซ้ายข้างขวาเรา
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
มันไม่เห็นตัวเลย
ซ้ายขวา
จริง
ทั้งหมด
ไหนไหน
ทั้งหมดก็มี
ถือถือกล้องวิดีโอให้หน่อย
ดูดิ
กำลังถ่ายเหรอ
เห็นครึ่งตัว เห็นเห็นครึ่งตัวล่างอ่ะ
เอาตัวเหรอจริงเหรอมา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  ไปนู้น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 
วายมืดเดี๋ยวก่อนพี่ เดี๋ยวรอรอข้างหน้ามันเป็นเลเซอร์สีแดง
โอ้ตรงนี้มืดจะตื่นเลย
เอาเลย
หนึ่งสองสาม
眼睛的起源。
ลองดูได้ไหมมันมืดจัง
ใช่ใช่เลเซอร์ตรงนี้ไม่สว่างเลยมองไม่เห็นหน้าเลย
ได้มันมืดมากแฟลชไม่พอ
ไหนน้ำนะ
น้ำมันอยู่ข้างบน
เอาเลย
อันนี้เราลอดใต้แม่น้
น้ำอยู่ข้างบนเหรอ
นี่นี่ตรงนี้สวยเลยที่เรากำลังจะถึง
ำลอดใต้แม่น้ำที่เราไปดูมันผ่านมันผ่านเซี่ยงไฮ้อ่ะ
And hell.
นรกกับสวรรค์ นรกมันจะมืดมืด สวรรค์มันจะมีสว่างสว่างความสวยงาม
อ่านี่สวรรค์แล้วนี่
เราขึ้นเข้ามา โซนโซนสวรรค์แล้วครับอันนี้โซนนรก
ไปแล้วครับ
เออมีอะไรบนสวรรค์บ้างอะปี
ฮะ
มีมีแต่ไฟอะตรงเนี้ย
มีไฟครับมีไฟ
ไฟ
ไฟจะลิงเลเซอร์มามันจะมี
Mantle waltz.
ความ ความแสงไฟมันจะมีสีแดงสีชมพูสีขาว สีม่วง
สวยสวย
สวยๆครับ
ใช้ไฟเยอะอยู่
สายลุงไกลๆสายลุง
เยอะมาก
แต่บ้านเขาน้ำเยอะเขาปั่นไฟได้เหรอ
ใช่ กล้องมันจับภาพเบลอร์มากเลย
Basalt in blue water.
ซอสอะไรนะ น้ำใช่ไหม
จะถึงแล้ว
อันนี้อยู่ในใต้ทะเลก็เหมือนมาอยู่ในใต้ท้องทะเล
ปะการัง
มีน้ำมีเสียงน้ำครับ
มีเสียงน้ำ โอ้เสียงน้ำ
Sea cadence.
สวยจังเลยแรง เป็นคลื่นเหรอ คลื่นเนี่ยแหละคลื่นซัด
โอ้ยคืออะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
แล้วเหรอ
จะถึงแล้วครับ
Meteor shower.
เช้าหัวครอบครัวฝักบัวเฮ้ย กระจาย กระจายเหมือนฝนน่ะ
มาสู่โลกมนุษย์
โลกมนุษย์แล้วเดี๋ยวนี้จองกันจองแล้ว
มาสู่โลกมนุษย์แล้ว
อ้าวถึงที่
车辆马上靠站，请不要将手和身体扶靠在车门上，
เขาบอกว่ารถมาถึงแล้ว
以免夹伤。
เราจับให้ดี
车辆马上靠站，请不要将手和身体扶靠在车门上，以免夹伤。
ๆเดี๋ยวให้รถจอดให้เรียบร้อยก่อน